สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมายคลองบางพระครับอยู่ในเขตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ก็หมายนี้ก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งถ้าจำไม่ผิด อตอนนั้นมาหมายนี้กำลังฮอตเลยครับคือคนแน่นมากแต่วันนี้มาคนไม่มีเลยครับน่าจะตลาดวายแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจปลาน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอตัวไหมนะครับ วันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะ สองจุดเจ็ด ครับผมตกเป็นไม้ตายเกาหลีเช่นเคยครับเมนเบอร์ สองจุดห้า ครับสายหน้า สองจุดศูนย์ ครับเป็น เอ็น ทู Tone ตาคิงคองจากร้าน Slayer Fishing ครับส่วนตะขอที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นจีนุเบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับจากร้าน Slayer เหมือนกันเหยื่อก็สุมหัวตัวเดิมผสมกับขนมปังปั่น ปั้นเป็นเม็ดเหมือนเดิมครับเพราะน้ำไหลค่อนข้างที่จะแรงครับวันนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นไปพร้อมๆกันเลยครับผม ปลานิลน้อย มาแล้วครับ ปลานิลน้อยหนึ่งตัว ปลาหมานครับเก็บไว้ก่อน ไม่วายนะมาเร็วอยู่นะ ถือว่ามาเร็วนะเม็ดที่เม็ดที่สาม เม็ดที่สามได้ละ ไม่ถือว่าตลาดวายเท่าไหร่ แต่ตัวเล็ก อืม <laughs> ครับอีกหนึ่งตัว ปลานิล ฟุบ ไซส์ โตกว่าเดิมนิดนึงครับ ตะเพียน เป็นปลาตะเพียนครับไหลปลื้ดลงไปเลย หนึ่งตัวสวยๆ ไซส์ทอดไซส์ทอด ถอนครับ เป็นปลานิล นี่ ไซส์มาตรฐาน ครับปลานิล ไซส์มาตรฐานโอ้ อ๋อ <laughs> หลุด ตัว ปลานิลโอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ที่สุดแล้ววันนี้ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโอ้ โหหลุดพอดี หลุดพอดีครับเนี่ย ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ยังคงมีตัวให้เราเล่นอยู่นะ ปลานิลอีกแล้ว อะไร นิลน้อยนิลน้อย ก็ยังเป็นไซส์นี้อยู่ครับ ไซส์มาตรฐาน ลากลงไปเลยครับ ปลาตะเพียน ไซส์ดีอยู่นะปลาตะเพียนไซส์นี้ ลงไปปุ๊บโฉบเอาเลย สวยอยู่ตัวเนี้ย <laughs> ไหลแล้วไหลต่อเลย นี่ปลานิลครับโอ้กินดีเหมือนเดิม เข้าจัดเหมือนเดิมเลยปลาคลองนี้แต่มันไซส์ไม่โตครับ ถอนขึ้นมา หนึ่งตัว ถอนอีกแล้ว เออ นี่ครับ ไซส์ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ไซส์ดีขึ้นเรื่อยๆ ไซส์ดีขึ้นเรื่อยๆ ไหลลงตัวนี้ วิ่งพรูดพรูดเลย หนึ่งตัว ถอน ถอนวืดวืด ไหลลง อืม โอ้ย <laughs> ติดร่มติดร่ม ไหลลงไปหนึ่งตัว นี่ครับตะเพียนไอ้ตะเพียนปลานิล ตกแต่ปลาตะเพียนบ่อย ลงไปเลย เออโอ้ยเก็บยา เอา ปลานิลครับ เก็บยากเดี๋ยวต้องปรับ ระดับร่มใหม่เราเก็บปลายากมาก นี่น่าจะเก็บง่ายกว่าไหม ลองดู เออ น่าจะง่ายกว่ามั้ง หนึ่งตัว ปลานิลปลานิลน้อยน้อย เออ หนึ่งโต ไหลปรืดไหลปรืด อืม มาอีกหนึ่งตัว ปลานิลน้อย ไหลลงไปอีกแล้ว เอ้ยต้องตักครับอย่างนี้ ไม่ไหวละเพราะว่าเราเก็บไม่ได้ ต้องใช้สวิงตักละ เก็บปลาไม่ได้ ติดร่ม ไหลลง ไหลลง นี่ครับหนึ่งตัว ปลานิล โอ้ยเก็บปลาลำบากแท้หลาว อืมมาอีกหนึ่งตัว เออ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วครับก็ถือว่าสนุกสนานครับกับวันนี้ ก็ปลาที่ได้วันนี้ก็จะเป็นพวกปลาตะไอ ลูกปลานิลซะเป็นส่วนใหญ่ครับไซส์ประมาณสองนิ้วสามนิ้ว ไซส์ปลาเค็มไซส์แดดเดียวก็ยังถือว่าได้นั่งเพลินๆครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่คือปลาที่เราได้ทั้งหมดวันนี้ ก็จะเป็นพวกลูกปลานิล ซะส่วนใหญ่มีปลาตะเพียนหลงมาแค่ไม่กี่ตัวเอง ครับก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะคัดเอาตัวที่โตพอทำกับข้าวกลับไปกิน ส่วนที่เหลือเราก็จะปล่อยกลับไป นะเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วครับ เมนูที่เราทำวันนี้ก็จะเป็น ปิ้งปลาครับ เอาปลานิลมาห้าตัวมาปิ้ง กินแก้มกับส้มตำครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนะนะท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ